ว้าวว้าวว้าวแม่วันนี้ชูรักชูรสมาเยี่ยมน้องๆวัยใสที่โรงเรียนมักกะสันพิทยา แม่โรงเรียนที่นี่นะครับมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลมุ่งเน้นให้น้องๆก้าวทันเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันดูอย่างน้องๆห้องนี้สิครับต้องสวมบทบาทเป็น webmaster เพราะต้องดูแลเว็บไซต์ของตัวเองใช้เทคโนโลยีสนับสนุนข้อมูลออนไลน์และแชร์ข้อมูลให้แก่กันนำไปสู่การจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลยครับ
รักคืออะไร รักคืออะไร